ผมก็เสียตังค์
Wi-Fi สิ Wi-Fi ของคุณน่ะ คุณใช้ได้ เสียตังค์ในกรณีของคุณเสียตังค์เสียยังไง
ผมก็เสียค่าบริการใช่ไหม
เสียอะไรผมก็เสีย
เอาก็เสียก็ต้องใช้ได้ไหม
อ้าวก็ใช้ไม่ได้ไงผมถึงมานี่ในห้างนะ
ในห้าง
นี่จะการอะไรนี่ศูนย์บริการนะ
กฎระเบียบของเขา
กฎอะไร
ก็ใช้ไม่ได้
กฎที่นี่คือห้ามใช้งานส่งหน่วยใกล้ๆตำรวจมาดูหน่อยเนี่ย มาแก้ไขหน่อย ตอนนี้คุณตำแหน่งอะไร
ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายครับ
หัวหน้าฝ่ายอะไร
หัวหน้าฝ่ายดูแลความเรียบร้อยที่นี่ครับ
ทางรปภดูแลความเรียบร้อยความต้องการเขาจะล็อกตัวผมครับผู้กำกับเข้ามาผู้กำกับมาช่วยไม่ได้แค่นี้ก็มือบนก็พอละไม่ต้องเตือนละท่านผู้กำกับก็บอกลูกน้องเคลียร์มาหน่อยดิโอ้ย
ผมก็เสียตังค์
Wi-Fi สิ Wi-Fi ของคุณน่ะ คุณใช้ได้ เสียตังค์ในกรณีของคุณเสียตังค์เสียยังไง
ผมก็เสียค่าบริการใช่ไหม
เสียอะไรผมก็เสีย
เอาก็เสียก็ต้องใช้ได้ไหม
อ้าวก็ใช้ไม่ได้ไงผมถึงมา
เอาไม่มี Wi-Fi
อ้าวแล้วคุณใช้ได้ที่ไหนคุณใช้ที่ไหนเอาตอนนี้เลยคุณบอกคุณใช้ได้คุณเปิดตอนนี้
ไม่ผมใช้ไม่ได้
แล้วคุณใช้ที่ไหนก็ได้
บ้านผมไง
บ้านคุณมี Wi-Fi
เอ้าใช่
อ้าวแล้วคุณเสียกันที่ Wi-Fi ที่บ้าน
เอาผมก็เสียตังค์
อะไรของคุณเนี่ย
เอาอะไรของผมก็เสียตังค์ผมใช้ได้ไง
ผมนั่งอเมซอน
ครับ
ผมก็ทำงานได้ใช้ Wi-Fi
เขา
นี่ในห้างนะ นี่จะการอะไรนี่ศูนย์บริการนะ
กฎระเบียบของเขา
กฎอะไร
ก็ใช้ไม่ได้
กฎที่นี่คือห้ามใช้งาน
ใช่
ผมถามผู้กำกับนะฮะว่ารองผู้กำกับว่า ปกติ Wi-Fi เนี่ย ของ ศูนย์ต่างๆเนี่ย Wi-Fi ที่เราเสียเงินรายเดือนเนี่ย Wi-Fi สาธารณะที่เราเสียเงินรายเดือนเนี่ยมันมีใช้ได้ใช่ไหมครับตอนนี้เขาบอกว่าผมมีปัญหานะครับ เขาบอกว่าผมไม่ให้ผมใช้อะแล้วคนอื่นใช้ได้หรือเปล่าผมไม่รู้ ทำไงดีครับคุณกับครับส่งหน่วยใกล้ๆตำรวจมาดูหน่อยเนี่ย มาแก้ไขหน่อย ตอนนี้คุณตำแหน่งอะไร
ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายครับ
หัวหน้าฝ่ายอะไร
หัวหน้าฝ่ายดูแลความเรียบร้อยที่นี่ครับ
ทางรปภดูแลความเรียบร้อยความต้องการเขาจะล็อกตัวผมครับ ว่าผมไม่ดูแลผู้กำกับเข้ามาผู้กำกับมาช่วยไม่ได้แค่นี้ก็มือบนก็พอละไม่ต้องเตือนละ นะฮะ โอ้ยผู้กำกับ ท่านผู้กำกับก็บอกลูกน้องเคลียร์มาหน่อยดิโอ้ยเข้ามาใช้ Wi-Fi ฟรีในห้างบิ๊กซี เมืองอุบลได้ถามว่าหากว่าในเมืองอุบลห้างขนาดนี้ไม่มี Wi-Fi แล้วที่ไหนในภาคอีสานที่มี Wi-Fi ฟรีให้ใช้ได้ในการจ่ายรายเดือนหรือจ่ายเติมเงินก็แล้วแต่ จะใช้ Wi-Fi ได้ที่ไหน ฮะท่านตอบมาครับ
เท่าที่ คุยกับพนักงานแล้วนะครับ การบริให้การบริการ Wi-Fi ของศูนย์บริการเนี่ยไม่ได้มีทุกสาขา อย่างเช่นที่สาขานี้ไม่มีบริการWi-Fi ของเครือข่ายครับ
ครับครับ
มันเลยไม่สามารถที่จะใช้เชื่อมต่อในการใช้อินเทอร์เน็ตได้ครับ
ครับครับครับ
เพราะฉะนั้นมันต้องอาจจะมีบางศูนย์มีครับ บางศูนย์ไม่มี
ผมถามเหตุผลหน่อย
ถามเหตุผลว่า
เมืองใหญ่ขนาดนี้บิ๊กซีใหญ่ขนาดนี้เป็นห้างที่คนเข้าออก ขนาดนี้ทำไมถึงไม่มี Wi-Fi ให้ใช้
อ่า
ก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ สูงอายุ เรียกว่าลุงแล้วกัน ลุงแกเดินเข้ามาแล้วก็ กำลังที่เดินเข้าไปเห็นคือกำลัง มีปากเสียงกันกับพนักงาน แล้วก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ที่ช็อปโวยวายเรื่อง ทำไมไม่มี Wi-Fi ให้ใช้ฟรี ครับทำไม ที่อื่นเขามีทำไมที่นี่ไม่มีห้างก็ตั้งใหญ่ทำไมไม่มี Wi-Fi ให้ผมใช้ฟรีทำไมแบบ ผมไม่สามารถใช้ Wi-Fi ฟรีได้เหรอเป็นเพราะอะไรขอเหตุผลหน่อย ตอนนั้นคือที่เข้าไปเห็นคือเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแล้วครับ เป็นหัวหน้าของทีมรปภที่นั่น
แล้วคุณลุงเขายอมไหมพี่
ไม่ยอม เขาก็จะเอาคำตอบให้ได้เขาก็จะเอาแบบ คือจะหาเหตุผลให้ได้อะว่าทำไมเขาใช้ Wi-Fi ฟรีไม่ได้ แล้วขอคุยกับผู้จัดการขอนู่นนี่นั่นเรื่องราวมันจบโดยที่ทางรปภที่ห้างโทรเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจ ครับแล้วก็จะมีชุดตรวจ2นายเข้ามาไกล่เกลี่ย แล้วพอไกล่เกลี่ย สักพักหนึ่งแกก็ถึงจะ ยอมเดินออกไป เองครับ
เหตุการณ์เกิดนานไหมคะพี่
โอ้นานครับนานนาน นานอยู่ครับ
เป็นแบบชั่วโมงไหม
เกือบประมาณชั่วโมงหนึ่งครับเมื่อวานมาอีกรอบหนึ่งมาซ้ำผมโพสต์คลิปเรื่องนี้ลงในหน้าเฟซ
เออๆๆใช่พี่เห็นอยู่แล้วคือเขามาทำอะไรมาโวยวายเหมือนเดิมไหมหรือว่ายังไงคะ
ถามเหมือนเดิมเมื่อวานมาถามเหมือนเดิมครับถามเหมือนเดิมเลยแล้วก็เมื่อวานจะขอคุยกับผู้จัดการแล้วแต่เมื่อวาน ทางรปภ ก็มาเยอะเลยแหละมาเยอะเลยพวกเจ้าหน้าที่เขาก็มาเยอะแต่
เออ
มีน้องรปภคนนึงอ่ะ วันนี้อยู่หลังช็อปพอดีเลยอยู่หลังช็อปแล้วอยู่ติดช็อปผมพอดีแล้วมีน้องรปภคนหนึ่งที่เป็นแบบวัยรุ่นอ่ะเขาเดินเข้าไปเหมือนจะไปคว้าตัวแกแหละแล้วแบบมีการผลักกันเล็กน้อย แล้วพวกหัวหน้าเขาก็ออกไปหลังจากนั้นไม่มีรปภเข้าใกล้เลยก็ปล่อยแกอยู่คนเดียวของแก
ค่ะ
แล้วแกก็ไป
อืม
แล้วก็ถ่ายคลิปแบบนู่นนี่นั่นว่าทำไม ผมทำอะไรผิด ประมาณนี้ครับแก
เออ เออ
หาแกเฝ้าช็อปดีแท็กแหละว่า จะขอคุยกับผู้จัดการให้ได้ว่า ทำไม Wi-Fi ใช้ฟรีไม่ได้เดี๋ยวจะโทร แจ้งตำรวจบอกเดี๋ยวผมรู้จักกับท่านผู้กำกับสภ.เมืองเนี่ยเดี๋ยวจะโทรไป ให้มาเคลียร์เรื่องนี้เลยว่าทำไม ห้างตั้งใหญ่ทำไม Wi-Fi มันควรจะมีให้ใช้ไม่ใช่เหรออะไรประมาณนี้แล้วแกก็โทร
เออ
เปิด speakerphone นะ
ค่ะ
ครับ
อืมแล้วมีคนมีปลายสายไหม
มีปลายสายตามในคลิปเลย
มี อืม
มีปลาย ผมก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปคุยกับลุงแกเลยว่า ลุงมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ลุงแกก็ถามว่าคุณมองหน้าผมทำไม ลุงถามผมนี่ว่าคุณมองหน้าผมทำไมผมก็เลยบอกว่าเอ้าผมก็มองสิในเมื่อคุณลุงมาทำความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเขาเนี่ยคนอื่นเขาก็มองลุงผมก็มอง แต่คนอื่นไม่กล้าเข้ามาผมก็เลยเข้ามาหาคุณลุงผมก็เลยชวนแกเดินมาบูธผมงั้นลุงมาดูเครื่องกรองน้ำก่อนไหมผมพอดีผมขายเครื่องกรองน้ำก็เลยชวนแกมาดูเครื่องกรองน้ำก็เอาโบรชัวร์ให้แก แต่แกก็เดินแกก็คุยกับผมแกก็บอก ผมก็บอกว่าลุงกลับเถอะแกบอกแกไม่กลับเดี๋ยวขอคุยกับผู้จัดการก่อน ผมก็เลยบอกแกว่าลุงคุยไม่มีประโยชน์หรอกถ้าลุงอยากได้จริงอ่ะลุงไปร้องกสทช.เถอะเขาเป็นหน่วยงานควบคุมเรื่องพวกนี้ให้เขามาจัดการกับบริษัทเถอะ ลุงขอคุยเขาก็ไม่มาคุยกับลุงหรอก เอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่าลุงคนอื่นเขาก็จะทำมาหากิน แล้วลุงแกก็ ขอถ่ายรูปเซลฟี่กับผมงั้นผมขอถ่ายรูปคนหน่อยนะเขาก็ถ่ายรูปกับผมแต่เขามีโทรศัพท์2เครื่องเลยนะ โทรศัพท์มือถือเครื่องดีๆเลยแหละ2เครื่องเลย ครับ แล้วขอถ่ายรูป
โอเค
เขาก็เดินกลับแล้วทีนี้ตำรวจก็มาการพูดคุยรู้เรื่องนะครับสติเต็มร้อยไหมไม่รู้ แต่มีการ มือไม้สั่น มือไม้สั่นนี่ไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุอะไรอะอารมณ์ร้อนหรือโรคหรืออะไรต่างๆไม่อันนี้แน่ใจครับแต่จากการพูดคุยรู้เรื่องนะครับหลายๆคนก็มองว่ามันไม่ถูกก็จริงใช่ลุงทำไม่เหมาะสมแต่ผมมองอีกประเด็นหนึ่งในมุมกลับกันว่าการที่ลุงมาเรียกร้องเรื่องของการขอใช้
ค่ะ
Wi-Fi ฟรีในสถานที่ เรียกว่าสถานที่สาธารณะหรือห้างสรรพสินค้าหรือที่คนชุกชุมแหล่งชุมชนคนไปมาอย่างเงี้ย ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับเพราะว่าหนึ่งเครือข่ายมือถือบ้านเราอ่ะมันก็มีตั้งหลายเจ้าเนาะ แล้วมือถือบ้านเรามันก็ ค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมว่าการเก็บค่าบริการอ่ะไม่เหมาะกับไม่ยังไม่ตอบโจทย์คุณภาพชีวิตของคนใช้บริการเครือข่ายมือถือ ได้ดีพอ เหมือนเราไปต่างประเทศเราเคยไปเมืองนอกใช่ไหมถ้าเคยไปเมืองนอกเหมือนไปเกาหลีอย่างเงี้ย
อืม
Wi-Fi ฟรีทั้งประเทศเลย ทำไมเขา ก็ยังใช้ได้แบบไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ย ตามห้างตามอะไรเขาก็ฟรีนะผมมองว่าบ้านเรา
อืม
การตลาดการแข่งขันมีตั้งหลายเจ้าทำไมแค่ Wi-Fi ลงทุนไม่กี่บาททำไมไม่ปล่อยให้เขาใช้ฟรีคุณในเมื่อคุณมีช็อปที่นั่น
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ